โอเคก็กราบสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแต่ง เอ้ย <laughs> มาจัดบ้านให้คนแปลก ทำไมต้องมีรอเรือด้วยอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคน จัดบ้านให้คนแปลกหน้ากัน เป็นจัดบ้านให้คนแปลกหน้า อี พี สองนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตชาร์จแบตก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเข้าเกมเลยนะคะ แบตใกล้หมดแล้ว โอเค ชาร์จแบตแล้วนะคะ เข้าไหมเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นบ้านเก่านะทุกคน เดี๋ยวเราแต่งบ้านเก่าให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว มา จัดบ้านใหม่ให้ทุกคนดูนะคะ โอเคทุกคนจัดบ้านเก่าเสร็จแล้วนะคะ มาจัดบ้านใหม่กัน ให้ป้าสมหมอนละกันค่ะ ชื่อมันอยู่ตรงนี้แล้วปะ ไม่เป็นไร สิบเพชรได้แล้วค่ะคุณป้า อะไรเนี่ย อ่ะมันมีกล่องเดียวไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเรียนช่างมาก่อน อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยว ไม้ไม่เกี่ยวด้วย ยากเนาะ ไม่ต้องแยกเลยอ่ะ ไม่เข้าใจ มาค่ะ อาจมีโฆษณานะคะ บางครั้ง เอาสีม่วงแล้วกันชอบสีม่วง แม่ตามใจลูกค้าตามใจเรา ยัง เอาเป็นแบบไหนเดี๋ยวอันนี้แล้วกัน ไม่ลายตา เอาสีม่วงค่ะ หวังว่าจะไม่ตกใจของเรา อันนี้แล้วกัน เฮ้ย
วันนี้
ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่เอ่อมีโฆษณาหน่อยดีแต่มันจะมีโฆษณา เดี๋ยวแล้วกันนะดูมินิมอล อันนี้แล้วกันดูใส่ได้เยอะกว่า อันนี้แล้วกันดีแบบเอ็นหลังได้ อ่ะเริ่มจากกล่องเล็กเลยนะคะ เอาไปไหนนะ อันนี้ละกัน สบายชิวๆ ทำไมตั้งไม่ได้อะ ตั้งไม่ได้หรอ ตั้งไว้ด้านล่าง เอ้า อุ้ยเธอผิด ตุ๊กตา อะไรวะเนี่ย เออ มันวางไม่ได้เลยเหรอ อันนี้แล้วกัน อ่า ต่อไปเป็นกล่องที่เล็ก อ่ะ กล่องกลาง กล่องปานกลางค่ะ โอ้ย โฆษณาแหม โฆษณาเยอะนะคะทุกคน ต้องขออภัยด้วย โอ้ย วันนี้กัน ฮัลโหล บีบี เฮ้ย พูดเบาไปปะ น่าจะดังขึ้นแล้วล่ะ เราเปิดเสียงดังเกินไป อะ ลำโพง อุ๊ย คือขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนที่มาดู อะไรอะ จัดบ้านให้คนแปลกหน้า เอ๊ะ แล้ว จัดบ้านให้คนแปลกหน้าภาคแรกนะคะทุกคน แต่เมื่อตอนเปิดคลิปเพิ่งเพิ่งพูดชื่อไปเมื่อกี้ เอาไว้ไหนเนาะแผ่นซีดี วางไว้ได้เหรอ แผ่นซีดีติดกาวเหรอ เอาวางไว้โต๊ะนะคะ เอ้ย โต๊ะ อืม ตลก อะไรอ่ะ คันเหรอ วีอะไรเนี่ย ใส่ได้ด้วย แผ่นซีดีแล้ว โอ้ยโฆษณาอีกแล้วอ่ะไม่ชอบเลย ค้างเลยนะ เอาไว้ไหนเนาะตายแล้วตายแล้ว ไปไหนละทีนี้ โอ้ยเอาไว้นี่ก่อน ฉันไม่มีที่อ่ะ ฉันไม่มีที่แล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ ต้องขนเนาะ อืม อืม นี่ก็ได้ อ่ะ เข้าไปยัดยัดเข้าไป โอ้ย บอก เอาไว้ด้านล่างเออจบ ขนก็ ขนยางนิดนึงนะคะ อ่าตรงนี้ได้ กับช้างไม่ได้หรอ รถนะฮะ นาฬิกา อ่านี่อ่าเอ้ย อืม อ่ะมันไม่ตรงกันนะ เอ๊ะไม่ตรงเหมือนเดิม อืมเลิศ ได้ละ โทรศัพท์ เดี๋ยวก็มาวางไว้ไหนอ่ะ ทุกคนโฆษณาอีกแล้ว เย้ สามดาวนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูการอัปเดตของบ้านเราละกันนะคะ ก็คือเล่นก่อนทุกคนไปเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิป อืม แอบเหมือนเป็นหวัดเลยอะ กลับบ้าน กี่บาทเออ เยอะอะ แล้วมันอยู่ที่เดียวกันด้วยไง นะคะ ก็ อะไรอะห้องที่สามใกล้เสร็จแล้วค่ะ มีแมวด้วย คืออะไรอะเอาเอาวางไว้เถอะ น่ะ อันนี้คือได้นานแล้วนะคะ คือเราเป็นคนที่ชอบดองไว้ค่อยมาเปิดทีเดียวอะ เปิดทีเดียวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ เพิ่งได้เมื่อกี้นี่ มันมองไม่ค่อยเห็นเลยอะอุ๊ยอาหาร ต้องวางไว้นี่จานอาหาร อืมตกไหมตก ตกไหมไม่รู้นะเนี่ย ฉันตกไหมอะไร เหลือหน่อยเดียว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยไม่ได้ อืมนี่จบ จบ ไม่ได้ปะ ไม่ได้ โอ้ย เยอะจัง มันหันไม่ได้หรอเอ้ยเอ้ยมันหันได้นี่ มันหันไม่ได้หรอ โฆษณานี่ก็เยอะชิงๆเลย หันไม่ได้อะ อะไรอะ แปลกเลย อืมนี่ก็ได้จบ คันอะไรเนี่ยยุงกัด เอาไว้ไหนดีอะ อันนี้เขาแต่งตามสไตล์ของตัวเองเลยนะคะอยากรู้เปิดได้ไหมอุ้ยได้ว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะปิดปิดปิด ก็ตั้งไว้ตรงนี้ไงมีอีกชั้นหนึ่ง ตั้งไม่ได้ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน อะไรเนี่ย เที่ยวน้ำแมวเหรอ เป็นชั้นได้ไหมเอา มีสองคนพอดีเลย อุ้ยทับแมวแล้วน่ะ อะไรอ่ะ แล้วฉันฉันนี้มันใส่อะไรไม่ได้เลยเหรอ โอเค ขี้เหรอเนี่ย ว้ายของกินอีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ๊ยอันนี้วางไม่ได้อีกโอ๊ย อ่ะ เอาวางไว้ไหนอะ เปิดตู้เย็นก่อน อ่าวางในตู้เย็นนะคะ เยอะนะเนี่ย ไม่ได้แล้วอ่ะ มันก็เยอะเนาะโอ้ย โฆษณาก็เยอะจริงๆเลย ยินเสียงดังจังเลย เปิดเตาอบแล้วกัน ได้หรอไม่ได้ เอามาไว้ตรงนี้แล้วกัน มันก็เยอะจังเลย มีสองคนเอง ไม่เล็กจัง โอ้ยมันจะไม่ไหม้นะ เข้าตู้เย็นไงอะ พี่เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้แล้ว นี่ก็ โอ้ย เข้าไม่ได้อีก อืมอุ๊ยเธอเมื่อกี้เธอเดินจะเดินทะลุเหรอ เฮ้ย ก็ปกติละมั้ง ของเกมอะนะ ไม่ได้ เอาไว้ไหนอะ อุ้ยน้อง โอเคหมดละ โอเคนะคะทุกคนก็จบเพียง เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่อง Ava Channel ด้วยนะ แล้วก็จะได้ขึ้นชั้นสองแล้ว เป็นกำลังใจให้เราด้วย บ๊ายบาย